น้ำพิง
ก่อนจะเข้าห้องอ่ะ ควรจะไปเอาผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนผืนใหม่มาก่อนนะ
ฉันจะบอกคุณอา ว่าเธอรู้เรื่องที่ฉันเป็นเมียคุณอาแล้ว
บอกเพื่ออะไร เพื่อให้เขาเลือกเหรอ ให้เขาเลือกระหว่างฉันกับเธอมันไม่ต้องบอกหรอกเพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเลือกใคร
คือนี่เธอคิดว่าคุณอาจะเลือกเธอเหรอ
ถ้าเขาเลือกเธอ เขาต้องเดินมาบอกฉัน ว่าเขารักเธอ คงไม่ปล่อยให้เธอมาคอยดิ้นพล่านมาแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบนี้หรอก ที่ฉันนิ่งฉันไม่พูดเนี่ยเพราะฉันเห็นว่าเธอยังเด็กยังกลับตัวทัน แค่เอาตัวไปนอนกับผู้ชายเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเธอมันดีขึ้นมาได้หรอก โดยเฉพาะผู้ชายที่เขามีครอบครัวแล้ว คิดว่าเขาจะเอาจริงๆหรอ
อย่ามาสอนฉัน ที่เธอไม่พูดเนี่ยเพราะเธอกลัวว่าคุณอาจะเลือกฉันต่างหาก ฉันรู้ เธอทำเป็นนิ่ง แต่ในใจเธอดิ้นพล่านยิ่งกว่าฉันอีก เป็นถึงผู้บริหารใหญ่โต แต่กลับแพ้เด็กอย่างฉันน่ะ โดนเด็กอย่างฉันเนี่ย ใช้ผัวร่วมกับเธอ ยอมรับเถอะ ว่าเธออะ แพ้ฉันแล้ว ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเธอ ไปจากตรงนี้ซะ ถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเลยเหรอ ฉันขอโทษนะฉันอาจจะพูดกระแทกใจเธอไปใช่ไหม แต่ว่าฉันหวังดีนะเพราะว่าที่ผ่านมาเธอก็หวังดีกับฉัน ฉันหวังดีก็เลยพูดตรงๆกับเธอ ยิ่งเธออยู่อ่ะ เธอก็จะมีแต่เจ็บกับเจ็บ สุดท้าย คนที่ไม่มีค่า ก็คือเธอน้ำพิง อ๋อ ไอ้ผ้าปูที่นอนเนี่ย ฉันไม่เปลี่ยนหรอกนะ เพราะว่าตอนเนี้ย ฉันไม่ได้เป็นแค่เด็กในบ้านอีกต่อไปแล้ว ฉัน ก็เป็นเมียคุณอาอีกคนเหมือนกัน
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชี ชีวิตเขาเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้